สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บหอมที่เราปลูกใส่ถาดไข่ไปทำยำวุ้นเส้นกันนะคะ หอมเราก็เริ่มยาวแล้วค่ะ ก็เลยมีความคิดอยากจะทำยำนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัด ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ขึ้นมาใหม่นะคะ ตัดไปเยอะพอสมควรนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปทำยำกันค่ะ นี่นะคะ น้ำแดงเตรียมไว้กินกับยำค่ะ นี่ก็เป็นหมูที่เรารวนไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากตามรูปเลยนะคะ ครัวเราจะเป็นครัวง่ายๆแบบบ้านๆนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่พริกที่เราบดพริกสุกนะคะ ที่เราบดใส่กับกระเทียมค่ะ ละเอียด ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ก็คลุกเคล้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ที่เราคั้นเอาน้ำประมาณ สามลูกค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วแต่คนชอบเค็มหรือไม่กินเค็มนะคะ สูตรนี้เราจะใส่ซอสพริกด้วยนะคะ เพื่อจะให้น้ำยำเราเข้มข้นค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงกับมะเขือเทศที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงค่ะ อันนี้คือคั่วแล้วนะคะ ถั่วลิสง คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ลงไปค่ะ วุ้นเส้นนี้อย่าลืมตัดนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปจะกินลำบากนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่คลุกเคล้าเรียบร้อย ก็จะนำหอมที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็หอมที่เราไปตัดมานะคะ ที่เราปลูกเองค่ะ ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน เผ็ดนำก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ค่อนข้างจะเผ็ดนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ พร้อมรับประทาน ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ